สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรแต้มรวมนะครับเป็นแต้มรวม3ตัวบนและก็แต้มรวม2ตัวบนนะครับ วันนี้มีพิเศษมาเพิ่มเติมให้อีก1สูตรนะครับสำหรับสูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับ กับสูตรเดิมนะครับสูตรเก่าที่เข้ามาวันนี้มีมา เพิ่มเติมให้อีก1สูตรนะครับเผื่อว่า จะมีความแม่นยำขึ้นมาอีกนะครับ <coughs> แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตเราก็ไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ หรือจะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไร เดี๋ยวเรามาดูสูตรแต้มรวม3ตัวบนก่อนนะครับแต้มรวม3ตัวบนเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สถิติก็ยังไม่ผิดนะครับสูตรนี้ จากงวดแรกที่เริ่มเข้ามางวดที่ออก811นะครับ คร่าวๆนะครับ8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10นะครับผลของแต้มรวมก็คือ10นะครับก็คือ0นะครับงวดแรกที่เข้ามา งวดที่2ก็แต้ม5นะครับแต้ม3แต้ม4แต้ม5ครับแต้ม5แต้ม1นะครับ โทษทีแต้ม6แต้ม0แต้ม5นะครับ9บวก9เป็น18บวก7เป็น15แต้ม5 0บวก8บวก3เป็น11นะครับแต้ม1 8บวก9เป็น17บวก3เป็น10นะครับแต้ม0นะครับเข้ามายังไม่ผิดนะครับงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วที่เราลงไว้นะครับสูตรนี้78901นะครับผลรางวัลที่ออก270นะครับ2บวก7เป็น9นะครับบวก0เป็น9ผลของแต้มรวมก็คือเลข9นะครับ งวดที่ผ่านมา มาที่แต้ม9สถิติทั้งหมดก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16งวดนะครับ งวดที่17นะครับเราจะมาลุ้นกันนะครับว่า จะเดินต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้ ที่มีรอยลบนะครับเมื่อกี้ผมอัดคลิปไปแล้วนะครับปรากฏว่า ตำแหน่งที่เรามาบวกผมไปหยิบมาผิดนะครับ ไปเอาหลัก10มาบวกนะครับเมื่อกี้อัดคลิปไปแล้วก็เลยต้องมาอัดใหม่นะครับ ดีนะครับยังเช็ค ตำแหน่งที่เรามาบวกกันนะครับสูตรนี้แต้มรวม3ตัวบนนะครับหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน บวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะครับหลักหน่วยบนก็คือเลข0นะครับ เมื่อกี้ที่อัดคลิปไปผมไปเอาเลข7นะครับมาบวก ไปมองผิดนะครับเอาเลข7มาบวกไปมันก็ ผิดพอมาเช็คดูแล้วมันไม่ใช่นะครับมันผิดตำแหน่งที่เอามาบวกก็คือ หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนก็คือเลข0นะครับ270ถ้าย้อนกลับไปนะครับหลักหน่วยบนนะครับคือเลข2นะครับเลข8เลข3นะครับหลักหน่วยตัวแรกนะครับหลักหน่วยเลข7นะครับ เลข5หลักหน่วยคือเลข0นะครับ บวกด้วยหลัก10เลขท้ายครั้งที่1นะครับหลัก10เลขท้ายนะครับเลขท้ายครั้งที่1ก็คือเลข9แล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1เหมือนกันก็คือเลข3นะครับ ก็จะเป็น0บวก9บวก3เป็น12นะครับได้เลข2ตัวแรกลบ1นะครับ ตัวนี้ลบ1นะครับก็จะเหลือ1 1บวก2นะครับ ได้เลข3 3บวก1ได้เลข4นะครับ แล้วก็บวก1ได้เลข5บวก1ได้เลข6นะครับ ทั้งหมด6ตัวนะครับก็จะเป็น2 1 3 4 5 6เรามารอลุ้นกันนะครับว่าแต้มไหนจะมานะครับ เป็นสูตรแต้มรวมนะครับ3ตัวบน เรามาดูสูตรแต้มรวม2ตัวนะครับทีนี้ สูตรนี้เป็นงวดที่24นะครับงวดต่อไปที่เราจะมาลุ้นกันก็คืองวดที่24งวดที่แล้วที่เราลงไว้นะครับ2 3 4 5 6 7ผลรางวัลที่ออก270นะครับ7บวก0ได้7นะครับก็คือแต้ม7งวดนี้นะครับ8บวก3เป็น11นะครับ ได้เลข1เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ6ตัว1 2 3 4 5 6แต้มไหนจะมานะครับงวดนี้มาที่แต้มตัวที่6แล้วนะครับแต่ก่อนนี้ จะมาในตำแหน่ง5ตัวนะครับ5ตัวนะครับ แล้วก็จะมีผิด1งวดนะครับงวดที่ผิดก็คืองวดนี้หลังจากที่ผิดก็เข้ามานะครับยังไม่ผิด1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ และมาเริ่มที่6ตัวที่งวดนี้นะครับคืองวดนั้นผม คิดว่าแต้ม8เด่นนะครับก็เลยเพิ่มกันมา1ตัวเป็น6ตัวนะครับ ก็ ใส่มา6ตัวตลอดนะครับก็ไม่ออกนะครับก็ยังอยู่ใน5ตัวเหมือนเดิม แต่งวดที่ผ่านมามาตัวที่6นะครับงวดนี้เราก็ไม่ประมาทนะครับตัวที่6 1 2 3 4 5 6นะครับแต้มไหนจะมา อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับทีนี้เรามาดูสูตรที่เอามาเพิ่มเติมให้นะครับเอามาเทียบชนให้ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันจริงๆแล้ว เคยลงแล้วครั้งหนึ่งนะครับ งวดที่ลงนี้ผิดนะครับ งวดที่ลงงวดนั้นก็คือเอามาเทียบชน กับ งวดนี้นะครับงวดที่ออก395 395นะครับ เทียบชนกันแล้วงวดนั้นชนกันที่658นะครับ ก็มีแต้ม6นะครับที่ชนแล้วก็แต้ม5แต้ม8นะครับ5 6 8 3แต้มนะครับ งวดแรกที่ลงนะครับสูตรนี้ผิดนะครับพอลงเทียบชนแล้วก็ผิด สูตรนี้ยังเดินต่อนะครับหลังจากนั้นผมก็เอาสูตรนี้สูตรเดียวนะครับที่ลง มา ตลอด แล้วก็ของงวดที่ผ่านมา แต่ว่าสูตรนี้นะครับหลังจากที่ผิดแล้วก็ไม่ได้ลงนะครับแต่ผมก็คำนวณไว้ตลอดนะครับ ผลปรากฏว่าก็ยังเดินต่อนะครับเข้ามานะครับยังไม่ผิดเหมือนกันนะครับจนถึงปัจจุบัน สูตรนี้ที่เข้ามาจากงวดแรกนะครับที่ออก811เหมือนกันนะครับเข้ามาก็ ทั้งหมด17งวดนะครับผิด1งวด2ตัวบนนะครับแต้ม2อันนี้แต้ม6แต้ม1นะครับแต้ม2อันนี้แต้ม6แต้ม4แต้ม7นะครับแต้ม3แต้ม3แต้ม0งวดนี้ผิด แล้วก็แต้ม7นะครับหลังจากที่ผิดแล้วแต้ม3แต้ม1แต้ม4แต้ม7นะครับของงวดนี้นะครับของงวดนี้บวกกันแล้วนะครับได้8บวก7เป็น15 15บวก7เป็น22นะครับ <coughs> เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับสูตรนี้3 <coughs> เพิ่มไปทีละ3แต้ม2 5 8 1 4 7นะครับ ทั้งหมด6ตัวเหมือนกัน ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับ หลัก10เลขหน้าครั้งที่2นะครับหลัก10เลขหน้าครั้งที่2บวกด้วยหลัก10เลขท้ายครั้งที่2และก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ เลข8หลัก10โทษทีนะครับอันนี้คือเลขหน้านะครับเลขหน้าครั้งที่2เลข8นะครับ หลัก 10 ของเลขหน้าครั้งที่2นะครับออก283นะครับหลัก 10 คือเลข 8 แล้วก็บวกด้วยหลัก 10 เลขท้ายครั้งที่2นะครับเลขท้ายครั้งที่2ก็คือ เลข7นะครับออก577นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือเลข7แล้วก็หลักหน่วยท้ายครั้งที่2เหมือนกันก็คือเลข7นะครับ ส่วนสูตรเก่านะครับสูตรเก่าตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลัก 10 เลขหน้าครั้งที่2บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2นะครับสูตรเก่านะครับอันนี้สูตรเก่างวดนี้1 2 3 4 5 6สูตรที่เอามาเพิ่มเติมให้2 5 8 1 4 7ถ้าเราเอามาเทียบชนกันดูนะครับ หลังจากที่ผิดนะครับชนเทียบชนงวดนี้งวด แรกที่ลงสูตรนี้นะครับผิดนะครับ เรามาดูจากงวดต่อมานะครับคืองวดที่ออก307นะครับ307นะครับถ้าเราเทียบชนกันนะครับงวดนี้ ก็จะชนกันที่ เลข3เลข4เลข7เลข8นะครับ4ตัว เทียบชนกันแล้วชนกันที่4ตัวนะครับ ตัวที่มาคือแต้ม7นะครับ งวดต่อมานะครับชนกันที่2 3 5 6นะครับตัวที่มาคือแต้ม3งวดต่อมาชนกันที่9 1 2 4นะครับ ตัวที่มาคือแต้ม1นะครับ3บวก8เป็น11แต้ม1งวดต่อมาชนกันที่1 2 4 5นะครับ2บวก2เป็น4นะครับมาที่แต้ม4งวดที่ผ่านมานะครับชนกัน3 4 6 7นะครับ0 7บวก0เป็น7นะครับมาที่แต้ม7งวดนี้นะครับชนกันที่1 2 4 5นะครับ4แต้ม4ตัว1 2 4 5นะครับตัวที่ชนนะครับ1 2 4 5นะครับ ทั้งหมด4ตัวนะครับที่ชนงวดนี้จะมาหรือไม่นะครับหรือใครจะ เชื่อมั่นในสูตรเดิมก็1 2 3 4 5 6นะครับ สูตรเดิมนะครับแต้มรวม2ตัว ก็ ลองพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าเอา2สูตรมาเทียบชน ก็จะเหลือน้อยตัวลงก็คือ1 2 4 5นะครับ จะมาไหมจะเดินต่อไหมครับจะผิด อีกหรือเปล่านะครับสูตรนี้ ถ้าทั้ง2สูตรไม่ผิดนะครับตัวชนก็2 4 5 4ตัวนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีแล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ